สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ถือเป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสมาพบกับทุกท่านในรายการ CROSS TV หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานถ่ายทำครั้งแรกเมื่อ สอง ปีที่แล้วที่ยออีโดนะครับ ช่วงนั้นเป็นเดือนมิถุนายนแล้วก็อากาศร้อนมากๆ แต่วันนี้คุณผู้ชมทุกท่านดูสิครับ ที่ประเทศเกาหลีใต้อากาศหนาวเย็นเยือกครับ และที่สำคัญวันนี้ติดลบหนึ่งองศาครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ไหนนั่นแหละครับ สาวๆหลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับบริเวณนี้ดีนะครับ แต่ดูสิครับ รอบข้างผมเต็มไปด้วยโรงพยาบาลศัลยกรรม คลินิกผิว คลินิกฟัน ทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามในร่างกาย มารวมกันไว้ตรงบริเวณนี้เต็มไปหมดเลยครับ นอกเหนือจากโรงพยาบาลศัลยกรรมต่างๆแล้ว ที่ชินซายอกประตู หก และ เจ็ด นี้ ยังจะนำพาทุกท่านไปสู่ถนนซึ่งนับว่ามีชื่อเสียง เต็มไปด้วยเสน่ห์ แม้ว่าจะเป็นถนนเส้นเล็กๆ แต่มีร้านค้าแฟชั่นต่างๆมากมาย มีคาเฟ่ทั้งสวย คลาสสิก น่ารัก สำหรับนั่งทานกาแฟและเค้กอร่อยๆ เต็มไปหมด มีร้านอาหาร รวมถึงร้านเหล้าที่จะทำให้ท่านเพลิดเพลินได้ทั้งวันเลยครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่คาโรซูกินนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็นถนนเล็กๆนะครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับ สถานที่ hang out แล้วก็ร้านกาแฟคาเฟ่สวยๆสำหรับหนุ่มๆสาวๆคู่รักที่มาย่านกังนัมต้องมาออกเดทที่นี่ครับ
สำหรับสาวก iPhone ก็คงจะพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าที่นี่มี Apple Store สาขาคาโรซูกินครับ แต่ถ้าจะมาที่นี่แนะนำให้ทุกท่านจองคิวล่วงหน้าก่อนนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากๆ
วันนี้ผมมาทำอะไรที่นี่เลยเหรอครับ เพราะว่าสำนักงานของครอสได้ย้ายจากยออีโดมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ และก็วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมสำนักงานใหม่ของครอสและก็บริการใหม่ดีๆจากครอสครับ และแล้วเราก็มาถึงที่ตั้งอาคาร ไอ ซี ที แล้วนะครับ ถ้างั้นตามผมมาเลยครับ
แล้วก็ที่นี่นะครับเป็นชั้น สิบ ของอาคาร ไอ ซี ที ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงาน Cross นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมสำนักงานของ Cross กันครับ เวลาที่ทุกท่านเข้ามาสำนักงาน Cross นะครับ ก็จะเจอตุ๊กตา Cross Man น่ารักน่ารักนะครับ ยืนรอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มาเยี่ยมชมนะครับ ด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นห้องแคนทีนของสำนักงานเราครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นสำนักงานของครอสนะครับ วันนี้ที่ผมมาถ่ายทำรายการก็เป็นช่วงเที่ยงนะครับ พนักงานบางส่วนก็ออกไปทานอาหารข้างนอกนะครับ แล้วก็พนักงานบางส่วนก็ยังคงทำงานจากที่บ้านนะครับ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนานะครับ และก็ที่สำคัญครับผมจะพาทุกท่านไปดูห้องฟินๆของสำนักงานครอสกันครับ หลายท่านที่เคยใช้บริการ Cross คงทราบดีแล้วนะครับ ว่า Cross เราสามารถโอนเงินจากเกาหลีไปยังประเทศไทยภายใน ห้า นาที ไม่มีวันหยุดและไม่หักปลายทาง จนได้รับความรักความไว้วางใจจากทุกท่านอย่างมากมาย โดยที่ทุกท่านสามารถส่งเงินจากเกาหลีไปยังประเทศไทยเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน หนึ่ง วัน ยกเว้นช่วงระยะเวลา ห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่ง เพราะว่าเป็นระยะเวลาที่ทางระบบ internet banking ของธนาคารเกาหลี ปิดปรับปรุงระบบประจำวันครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าของเราทำงานตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ของเกาหลี จะทำงานตั้งแต่เที่ยงถึง หกโมงเย็นนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็จะมีทั้งทางโทรศัพท์ Facebook ไลน์ In-App หรือว่าน้องทองหยอด ซึ่งน้องทองหยอดนะครับ ก็จะอยู่ตรงมุมซ้ายมือบนนะครับของแอปพลิเคชันครับ และตอนนี้เราเพิ่มบริการ Crossboard ขอเพียงท่านสมัครใช้บริการ Crossboard และโพสต์เรื่องราวอะไรก็ได้จะสามารถรับไปเลย ห้าพัน คะแนน ใน Crossboard จะมีทั้งบริการช่วยกดของเว็บเกาหลี มีคอลัมน์ภาษาเกาหลี ท่านสามารถโพสต์ขายของ มีข่าวสารเรื่องดูดวง และเรื่องเล่าเมาท์มอย ให้ทุกๆท่านมาบ่นกันได้ครับ อีกไม่นานเราจะมีระบบหักเงินอัตโนมัติเพิ่มเข้ามา เพื่อความสะดวกในการใช้งานมากขึ้น เป็นยังไงบ้างครับ บริการดีๆจากครอสสำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางต่างๆ หรือไม่ก็ลิงก์ด้านล่างนี่เลยครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสำหรับการติดตาม และก็ตอนนี้ครับผมขอตัวไปทานอาหารไทยอร่อยๆ พร้อมทานกาแฟและก็เค้กที่มีให้เลือกทานอย่างไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ อันยอง